แยกคำเป็นคำตาย เอ้ยไม่ต้องมัวทำนาย เอ้ยเพราะว่าคำเป็นคำตายเราดูที่ตัวสะกดยังไง เอ้ยตัวสะกดเรียนมา เอ้ยทั้งหมด8มาตรา เอ้ยจำว่านมยวงกบฏถ้าจำไม่ได้เอากระดาษมา เอ้ยเอากระดาษมาจด เอ้ยเขียนลงไปให้หมด เอ้ยนมยวงกบดเขียนว่านมยวงกบฏเอ้ย สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเพจ Rapcher เพจที่จะทำให้การเรียนการสอนของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผมมาสเตอร์ท็อปนะครับ หรือคุณครูท็อปนะครับ วันนี้ใส่ชุดไทยมาเนื่องจากโรงเรียนให้แต่งชุดไทยนะครับ ไม่ใช่เป็นพนักงานนวดแผนโบราณแต่อย่างใดอย่าเข้าใจผิดนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิชาภาษาไทย ในหัวข้อเรื่องคำเป็นคำตาย และการเรียนคำเป็นคำตายของเราในวันนี้ จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผมจะเปลี่ยนประสบการณ์การเรียนของคุณ และจะเป็นยังไง ไปดูกัน ใช่แล้วครับที่ผมบอกว่าการเรียนเรื่องคำเป็นคำตายของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะว่าวันนี้ผมจะสอนเป็นเพลง rap โย ไป แยกคำเป็นคำตาย เอ้ยไม่ต้องมัวทำนาย เอ้ยเพราะว่าคำเป็นคำตายเขาดูที่ตัวสะกดยังไง เอ้ยตัวสะกดเรียนมา เอ้ยทั้งหมด8มาตรา เอ้ยจำว่านมยวงกบฏถ้าจำไม่ได้เอากระดาษมา เอ้ยเอากระดาษมาจด เอ้ยเขียนลงไปให้หมด เอ้ยนมยวงกบดเขียนว่านมยวงกบฏ เอ้ยคำเป็นต้องเป็นนมยวง เอ้ยสะกดด้วยนมยวง เอ้ยสะกดด้วยนมยวงต้องเป็นคำเป็นชัวชัวเอ้ยคำตายต้องเป็นกบฏ เอ้ยจำไม่ได้ให้จด เอ้ยสะกดด้วยกบดเราก็จัดเป็นคำตายทั้งหมด เอ้ยอย่างเช่นคำว่ากิน อย่างเช่นคำว่าชิม กินชิมนอมอสะกดอยู่ในนมยวงคำเป็นจริงๆ เอ้ยอย่างเช่นคำว่าหลบ เอ้ยอย่างเช่นคำว่าตด เอ้ยหลบตดบอดอสะกดอยู่ในกบฏคำตายทั้งหมด เอ้ยไม่มีตัวสะกดเงดูที่เสียงสละแทนเสียงสั้นก็คือคำตายเสียงยาวคำเป็นโอ้ยง่ายอย่างแรง เอ้ยอย่างเช่นคำว่าปลา เอ้ยก็คือสระอา เอ้ยอาสระเสียงยาวปลาเป็นคำเป็นโอ้โหง่ายจัง เอ้ยอย่างเช่นคำว่ากะปิ เอ้ยกะปิสระอะอิ เอ้ยอะอิเสียงสั้นดูสิดังนั้นกะปิคำตายนะสิวู้ เป็นยังไงบ้างครับคำเป็นคำตายแบบ rap แบบผมนะครับเข้าใจกันไหมครับถ้าไม่เข้าใจนะครับผมมีอธิบายเพิ่มเติมเดี๋ยวเราไปรับฟังกัน หลังจากที่ฟังผม rap โยเกี่ยวกับคำเป็นคำตายไปแล้วนะครับผมก็จะขอมาอธิบายสักเล็กน้อยเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้ทุกคนเข้าใจเรื่องคำเป็นคำตายอย่างแจ่มแจ้งนะครับผมอย่างแรกนะครับคำเป็นคำตายเนี่ยเราดูที่ตัวสะกดเป็นหลักใช่ไหมครับในกรณีที่คำนั้นเนี่ยมันมีตัวสะกดนะและตัวสะกดเนี่ยนักเรียนเนี่ยเคยโดนคุณครูถามไหมว่าเด็กชายอานนท์ลองไล่ตัวสะกดทั้ง8มาตรามาสิเพราะตัวสะกดมันมี8มาตราใช่ไหมครับผมลองไล่มาสิก็ยืนขึ้นไล่ แม่กงแม่กลแม่กลมแม่กงเอาไปยังวะแม่กลเอาแม่กกแม่กลเอาไล่ไม่ถูกเพราะว่ามันงงไงครับผมเลยสอนวิธีนี้ครับก็คือวิธีจำเป็นนมยวงกับกบฏซึ่งวิธีนี้เนี่ยผมไม่ได้คิดเองนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับเป็นอาจารย์ ท่านไหนเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่สอนวิธีนี้มาแล้วผมก็จำซึ่งมันเป็นวิธีที่ดีมากในการจำมาตราตัวสะกดก็คือจำเป็นนมยวง กับกบฏเลยนะซึ่งจะมีนมยวงมันก็คือแม่กลกลมเกยโกกงส่วนกบดกบฏเนี่ยมันก็จำเป็นกกกบกดง่ายมากครบ8มาตราเลยนะครับเราจะไม่ต้องมานั่งแม่กงแม่เกยแม่กกแม่กลเอาพูดไปยังวะนั่นแหละครับงงครับจำแบบนี้ดีกว่านะครับซึ่งถ้าเป็นคำเป็นก็สะกดด้วยนมยวงถ้าเป็นคำตายก็สะกดด้วยกบฏจำง่ายๆแบบนี้เราก็เขียนไว้เลยครับเวลาเราจะทำข้อสอบหรือทำแบบฝึกหัดเนี่ยเราเขียนทดไว้เลยนมยวงกบฏเขียนไว้บนหัวเลยครับคุณครูไม่ว่าแน่นอนนะครับเป็นการทดไว้เพื่อกันเหนียวครับ เนี่ยอย่างที่ผมร้องเพลงไปนะครับก็คือคำเป็นต้องเป็นนมยวงสะกดด้วยนมยวงสะกดด้วยนมยวงต้องเป็นคำเป็นชัวชัวคำตายต้องเป็นกบฏ จำไม่ได้ให้จดสะกดด้วยกบดเราก็จัดเป็นคำตายทั้งหมดแบบนี้ครับผมจะจำง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกทดไว้เลยทดไว้บนหัวแบบที่ผมเขียนเนี่ยคำเป็นนมยวงคำตายกบฏแล้วเวลาเราเจอข้อสอบอย่างเช่นคำว่าข้าวเราก็ดูที่ตัวสะกดคือตัวสุดท้ายเฮ้ยวอแหวนไงวอแหวนไงวอแหวนอยู่ในนมยวงหรือกบฏอ่ะฮะอยู่ในนมยวงนี่ไงมันต้องเป็นคำเป็นแน่นอนได้คะแนนติ้งตองติ้งตองไว้เลยนะครับถูกต้องนะครับต่อไปฉันเฮ้ยคำว่าฉันนอนหนูเป็นตัวสะกดเห็นไหมขีดเส้นใต้ไว้แล้วเราก็มาดูว่าเฮ้ยคำว่านอนหนูตัวนอนหนูเนี่ยมันอยู่ในนมยวงหรือกบฏ มันอยู่ในนมยวงนี่นามันก็ต้องเป็นคำเป็นแล้วก็ตอบคำเป็นเราก็ได้คะแนนแล้วใช่ไหมครับและอีกคำหนึ่งคำว่าหมด ตัวสะกดมันคือดอเด็กนะดอเด็กอยู่ในนมยวงหรือกบฏนะอ๋อมันอยู่ในกบฏมันเป็นแม่กกกบกดมันคือแม่กดซึ่งเป็นคำตายเห็นไหมง่ายไหมครับง่ายมากๆในเรื่องคำเป็นคำตาย <laughs> คำเป็นคำตายนะครับในกรณีที่มีตัวสะกดเราจะดูที่ตัวสะกดก่อนแต่บางทีครับ บางคนจะสงสัย คำนี้ครับ การ ฮ่าไม่เป็นไรเราเรียนมาแล้วนะครับนมยวงกบฏพอมาเจอคำว่าการลอลิงเฮ้ยลอลิงลอลิงไม่อยู่ในนมยวงไม่มีลอลิงอยู่ในนมยวงเลยลอลิงอยู่ในกบฏไหมก็ไม่อยู่ตายแล้วทำยังไงดีน้องๆหนูๆนะครับไม่ต้องตื่นเต้นนะครับว่าโอ้ฉันจะสอบตกแน่เลยโอ้โหทำไมมันไม่มีอ่ะนมยวงกบฏไม่มีลอลิงเลยอ่ะไม่ต้องกังวลครับคำว่าการที่แปลว่าเวลาอันเนี้ยครับผมนักเรียนหรือน้องๆนะครับลองเขียนให้มันง่ายกว่านี้สิครับคำว่าการเขียนยังไงเขียนการง่ายๆเลยแบบไม่ต้องคิดมากเลยเขียนให้มันง่ายที่สุดใช่มันเขียนว่ากอานอการไงเขาเรียกว่าคำที่สะกดไม่ตรงมาตราครับผมถ้าให้พูดภาษาผมก็คือมันเป็นแบบว่าสายลับแปลงร่างมานะครับเราต้องจับมันให้ได้ว่าคำว่าการหรือลอลิงเนี่ยมันสะกดเป็นมาตราไหนในภาษาไทยนะครับสรุปแล้วเนี่ยมันก็อยู่ในมาตรากลนะครับเราเขียนกอานอการง่ายๆพอมาดูนอหนูถอดรูปมันมากิจการลอลิงหรือการนอนหนูก็อ่านว่าการเหมือนกันคราวนี้เป็นนอนหนูเจอในนมยวงไหมเจอเราก็ตอบว่าเป็นคำเป็นเช่นเดียวคำว่ากดเฮ้ยดอชดาดอชดาเราไม่เห็นเลยในนมยวงกบฏไม่ต้องตกใจเขียนกดดิเขียนกดแบบง่ายๆอ่ะเขียนยังไงใช่มันก็คือกอโอดอกดซึ่งเป็นดอเด็กนั่นเองใช่ไหมครับพอมาดูดอเด็ก อยู่ในกบฏเราก็ตอบว่าเป็นคำตายแค่นี้เองถูกต้องไหมครับง่ายมากๆคราวนี้มาเจอคำว่าประตู ซ่าบ้าบอโอ้ไม่นะ เอาอีกแล้วครับคุณครูผมไม่เจอตัวสะกดเลยคราวนี้ผมจะดูที่อะไรอย่างที่ผมเคยร้องเพลงไปจำได้ไหมครับถ้าไม่มีตัวสะกดเราจะดูที่เสียงสระแทนนะครับซึ่งประตูซ่าบ้าบอไม่มีตัวสะกดหรอกครับแต่เราดูที่เสียงสระครับผมอย่างเช่นเรามาดูกันนะครับผมอย่างที่ผมร้องเพลงไปไม่มีตัวสะกดแง่ดูที่เสียงสระแทนเสียงสั้นก็คือคำตายเสียงยาวคำเป็น โอ้ยง่ายอย่างแรงนะครับก็ไปดูกันอย่างเช่นคำว่าปลาเนี่ยเห็นปะปลออาปามันไม่มีตัวสะกดแต่สระที่เจอคือสระอา ซึ่งอาเสียงยาวใช่ไหมครับซึ่งคนที่อายุยาวหรือเสียงยาวก็ต้องอยู่ต้องเป็นนะครับก็คือปลาเนี่ยเป็นคำเป็นนะ ส่วนคำว่ากะปิไม่มีตัวสะกดชัดเจนเลยเราก็มาดูที่เสียงสระกันนะครับผมกะปิคือสระอะ อิซึ่งอะอิเสียงสั้นเสียงสั้นคนอายุสั้นก็เลยตายใช่ไหมครับก็เป็นคำตายนั่นเองนะ อีกครั้งนะครับมีตัวสะกดดูตัวสะกดก่อนอยู่ในนมยวงเป็นคำเป็นอยู่ในกบฏเป็นคำตายแต่อย่าลืมว่าบางทีเราอาจจะไม่เจอมันเพราะว่ามันสะกดไม่ตรงมาตราอย่างเช่นคำว่าการเราถอดรูปมันออกมาเขียนง่ายที่สุดเราก็จะเจอไม่อยู่ในกบฏก็นมยวงต่อมาถ้าไม่มีตัวสะกดเราก็ต้องดูที่เสียงสระอย่างเช่นว่ากะปิเนี่ยไม่มีตัวสะกดดูที่เสียงสระอะอิ เสียงสั้นก็คำตายเสียงยาวก็เป็นคำเป็นนั่นเองนะครับ หลังจากที่ฟังผมอธิบายเรื่องคำเป็นคำตายไปนะครับเราก็จะมาร้องเพลงด้วยกันอีกรอบหนึ่งถ้าใครร้องได้เรามาโย่ด้วยกัน แยกคำเป็นคำตายเอ้ยไม่ต้องมัวทำนายเอ้ยเพราะว่าคำเป็นคำตายเราดูที่ตัวสะกดยังไงเอ้ยตัวสะกดเรียนมาเอ้ยทั้งหมด8มาตราเอ้ยจำว่านมยวงกับบทถ้าจำไม่ได้เอากระดาษมาเอ้ยเอากระดาษมาจดเอ้ยเขียนลงไปให้หมดไอ้นมยวงกบดเขียนว่านมยวงกับบทเอ้ยคำเป็นต้องเป็นนมยวงนะสะกดด้วยนมยวงนะสะกดด้วยนมยวงต้องเป็นคำเป็นชัวชัวเอ้ยคำตายต้องเป็นกบฏเอ้ยจำไม่ได้ให้จดเอ้ยสะกดด้วยกบดเราก็จัดเป็นคำตายทั้งหมดเอ้ยอย่างเช่นคำว่ากินเอ้ยอย่างเช่นคำว่าชิมเอ้ยกินชิมนอมอสะกดอยู่ในนมยวงคำเป็นจริงๆเอ้ยอย่างเช่นคำว่าหลบปุ๊บอย่างเช่นคำว่าตด หลบตดบอดอสะกดอยู่ในกบฏคำตายทั้งหมดเอ้ยไม่มีตัวสะกดแงดูที่เสียงสระแทนเสียงสั้นก็คือคำตายเสียงยาวคำเป็นโอ้ยง่ายอย่างแรงเอ้ยอย่างเช่นคำว่าปลา ก็คือสระอา อาสระเสียงยาวปลาเป็นคำเป็นโอ้โหง่ายจังอย่างเช่นคำว่ากะปิ กะปิสระอาอิ อาอิเสียงสั้นดูสิดังนั้นกะปิคำตายนะสิเย้ สุดยอดครับทุกคนครับสามารถร้องเพลงนี้เพื่อทำคำเป็นคำตายให้ได้คะแนนเต็มกันเลยทุกคน ที่จริงนะครับคำเป็นคำตายเนี่ยยังมีเรื่องที่ ข้อควรระวังแล้วกันแต่ผมจะไม่ขออธิบายนะครับกลัวน้องๆเนี่ยประถมต้นเนี่ยจะสับสนกันไปใหญ่นะครับผมก็ยังไงก็ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถพิมพ์มาที่คอมเมนต์ได้นะครับผมก็จะมาตอบข้อสงสัยให้เป็นยังไงบ้างครับกับบทเรียนของเราวันนี้คำเป็นคำตายแบบ rap กับ Rapcher ถ้าเพื่อนๆน้องๆหรือนักเรียนคนไหนนะครับชอบคลิปนี้นะครับผมก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและถ้าใครอยากเห็นผมสอนเรื่องอะไรหรือว่าเอาหัวข้ออะไรมาแรปนะครับก็สามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับจะเป็นกำลังใจได้ดีมากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับ Rapcher ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ โหเสียงหลงด้วย